จริงหรือเปล่าครับกับข่าวที่ว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ตอนนี้ตัดสินใจพร้อมย้ายออกจากหงแดงลิเวอร์พูลแล้วหลังจากที่ตอนนี้ครับอัลอิติฮัดทีมดังจากซาอุพร้อมทุ่มข้อเสนอมากกว่า100 ล้านปอนด์เอาเป็นว่าขอบสนามในรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนจะขอมาผ่าเคลียร์ชัดๆกันครับ
สนับสนุนโดยเคลียร์เมนคู่สปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแคความคันเย็นขั้นสุดสดชื่นยาวนานตลอดวัน
เชื่อว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟนบอลพูดถึงเรื่องจ่อย้ายเนี่ยมันน่าจะมาจากแหล่งข่าวเดียวกันอย่างอาริยาดีอานะครับผมสื่อประเทศซาอุที่ระบุออกมาชัดเจนว่าอัลอิติฮัดเนี่ยจ่อบรรลุข้อตกลงคว้าตัวซาร่าแล้วครับโดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้เลยครับว่าที่จ่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงครับเพราะสื่อที่น่าเชื่อถือหลายที่รวมไปถึงนักข่าวสายลิเวอร์พูลหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้มีข้อเสนออะไรเข้ามาถึงแอนฟิลด์เลยสักข้อเดียวนะแต่ที่เป็นเรื่องจริงและยืนยันได้แน่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของความสนใจในตัวของซาร่าจากอัลอิติฮัดครับซึ่งยืนยันจากเดวิดออนสตีนกูรูข่าวตัวท็อปเลยว่าสนใจจริงๆก่อนที่โรมาโน่จะมา confirm ตามหลังเช่นกันและหลังจากนั้นครับก็มีรายงานคาดกันว่าน่าจะมาจากการให้ข่าวของลิเวอร์พูลเองครับที่ระบุว่าตัวทางสโมสรครับไม่มีความคิดจะขายซาร่าออกไปอย่างเด็ดขาดและไม่เคยคิดจะเจรจาแม้แต่วินาทีเดียวและก็พร้อมบอกปัดแน่นอนครับหากจะมีข้อเสนอเข้ามาที่แอนฟิลด์นะดังนั้นเนี่ยเคลียร์คำถามแรกที่ว่าจ่อนี่คือไม่จริงนะครับแต่สนใจเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่อย่างไรก็ดีครับหงแดงยังคงยืนกรานไม่คิดจะขายแน่นอนซึ่งตรงนี้หลายคนก็ยังสงสัยครับว่าเอ้ยโมฮาเหม็ดซาร่าล่ะตัดสินใจย้ายจริงหรือเปล่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเชื่อแล้วครับว่าลิเวอร์พูลไม่ได้คิดจะปล่อยซาร่าออกไปแต่ประเด็นอีกประเด็นก็คือแล้วตัวซาร่าเองล่ะมีความคิดมีใจอยากย้ายออกหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอีกรายงานหนึ่งนะครับผมทำให้แฟนหงอ่านแล้วต้องสะดุ้งครับสื่อจากสเปนที่ชื่อว่าเรโลโวนะครับผมระบุว่าซาร่าต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังเอลอิติฮัดครับยื่นข้อเสนอที่ทำให้เขาจะกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกผมย้ำอีกครั้งขอบสนามไม่ได้พูดผิดค่าเหนื่อยที่แพงที่สุดในโลกแพงกว่า Ronaldo ที่รับกับอัลนัสเซอร์ถึง week ละ 3.4 ล้านปอนด์ซะอีกนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอัลอิติฮัดก็มั่นใจนะครับว่าข้อเสนออันมหาศาลบาตไทยบวกกับการเล่นในประเทศมุสลิมด้วยกันเนี่ยสามารถดึงดูดใจซาร่าให้มาที่นี่อย่างแน่นอนได้ครับแต่อย่างไรก็ดีครับเรื่องนี้มีคนออกมาปฏิเสธเรียบร้อยครับแม้ไม่ใช่ตัวของซาร่าเองแต่ก็เป็นเพื่อนซี้ของเขาอย่างเดยันลอฟเรนอดีตนักเตะลิเวอร์พูลครับที่ออกมาคอมเมนต์ในข่าวดังกล่าวด้วย GIF ครับหรือภาพ GIF นะครับผมเป็นภาพเคลื่อนไหวว่า stop lying หรือแปลเป็นไทยว่าหยุดโกหกตอแหลซึ่งจะเป็นการบอกนะครับว่าข่าวนี้แม่งไม่มีมูลความจริงเลยสักนิดบวกกับทวิตเตอร์ของเอเย่นซาร่าอย่างรามีอับบาสครับที่เคยโพสต์เมื่อต้นเดือนว่าหากซาร่าและเขา คิดจะทำการย้ายทีมในปีนี้เนี่ยคงจะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลมาให้เสียเวลาแน่นอนครับพร้อมระบุว่าตอนนี้ครับซาลาห์ยังคงจะมุ่งมั่นค้าแข่งกับหงแดงต่อไปแน่นอนครับดังนั้นนะตรงนี้ก็เคลียร์คำถามที่2ข่าวที่ว่าตอนนี้ซาลาห์ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับแต่ข้อเสนอที่ให้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าอัลอิติฮัดเขายื่นมาจริงๆเพราะว่าเดอะไทม์เองก็ยืนยันเรื่องนี้ตรงกันครับสุดท้ายนี้ครับสำหรับเรื่องที่สำคัญที่สุดโอกาสที่ซาลาห์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ถามว่ามีไหมเอาจริงๆเลยนะพูดกันตรงๆก็มีแหละครับผมเพราะว่าโรมาโน่เนี่ยระบุว่ามีทางเดียวคือต้องเป็นตัวซาลาห์เองเนี่ยนะครับที่ออกมาจะแจ้งความประสงค์ขอย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดเรื่องราวแบบนั้นและบวกกับลิเวอร์พูลต้องได้รับข้อเสนอรับมหาศาลบานตะไทยหรืออาจจะต้องรับ100 ล้านบวกจะสามารถเคลียร์ได้แบบมั่นใจ 100% ดังนั้นครับสามารถเคลียร์ได้แบบมั่นใจ 100% เลยว่าเป็นเรื่องยากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายหนีหงแดงไปในซัมเมอร์นี้นะครับดังนั้นสาวกเดอะคอปก็โฟกัสผลงานของทีมกับซาลาห์ต่อไปได้เลยครับและครั้งหน้าพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหนหรือมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เราเคลียร์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและอย่าลืมครับติดตามกับรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สนับสนุนโดย เคลียร์เมนคูสปอตเมนทอลแชมพูสำหรับผู้ชายสยบรังแค ความคัน เย็นขั้นสุด สดชื่นยาวนานตลอดวัน